สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาที่งาน KTC Run and Train นะครับ เป็นกิจกรรมวิ่ง City Run ผสมกับการ training นะใครที่อยากจะไปพวก Spartan Race อะไรพวกเนี้ยก็มาดูกันนะครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับคอยติดตามกันให้ดีครับไปเลย
ไปสวนเพลินค่ะแจ็คสวนเพลินค่ะ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยค่ะ ขาแรงของพี่ไปก่อนแล้วสองคน
ออกมาถึงก่อนแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ ยังชิวๆอยู่ค่ะ
ชิวอยู่ใช่ไหมครับ
เมื่อกี้ออกมาจาก เดอะพาร์คครับ แล้วก็มาที่สวนเพลิน เมื่อกี้ผมก็ ซัดไปแล้ว3ท่า Push up Bicep Curl แล้วก็มี Shoulder Press ครับ โคตรเหนื่อยเลยครับ โหดมาก สนุก ไปไหนต่อ เดี๋ยวไป ตามกลุ่มนู้นไปอ่ะ น่าจะเป็นสุขุมวิท24ร้าน Left Runner มั้งไปเช็คอินก่อน ไป ตามมาครับ เลฟสาขาถนนสุขุมวิท24 ครับ มาเช็คอินเฉยๆ เย้ ไม่ต้องเข้าฐานใช่ไหมฐานนี้สบาย 39เหรอ ไปสุขุมวิท39 ครับ เมื่อกี้ออกจากเลฟ24 ไปเช็ด เมโทร39เสียบนี้ครับ ไฟฟ้า เสียอย่างกับมีสงครามดูดิ ตึงตังตึงตังเลย แม่ครับ27 ปี เหนื่อยไหมครับพี่ เหนื่อยไหมสบายสบายมากไหมครับ
เหนื่อยมาก
ฐานถัดมาเนี่ยเขาจะเป็นการรบดึงเชือกครับ ไม่มีที่ว่างสำหรับผมแล้ว <laughs> ไม่ต้องเล่นแล้วก็อันนี้ครับ กระโดดขึ้นบล็อก ฝึกเพิ่มแรงกระโดดเพิ่มแรง jump power ในการ jump ครับบล็อก
เป็นไงครับ
โอ้ยขาดใจแล้วครับ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทาง
มาจากไหนครับ
มาจากพาคีคิวแล้วก็เมื่อกี้มาจาก เจตอโศกครับ
อ๋อส่งแล้วก็มานี่
ใช่แล้วมานี่
ถ่าย KTC เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยถ่ายรูปพร้อม
โอเค
รอสวย
เป็นไงครับด่านนี้
น่าจะไหวฮะเดี๋ยวขอพัก1 ชั่วโมงก่อน
ถึงแล้วครับเจตอโศกตรงนี้ แยกอโศกเลย ไปดูกันว่าเขาจะให้เล่นฐานอะไรนะครับไป โอ้นี่ จะ8 โลแล้วอะ 7.3 กิโลเมตร เหนื่อยมาก สนุกมากเช่นกัน ถึงแล้วลุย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  เมื่อกี้เราออกมาจากอโศกแล้วนะครับเราเลยจะกลับไปที่จุดเริ่มต้นนั่นก็คือเจ็ตสาขาเดอะพาร์คครับ เหลืออีก2ฐานสุดท้าย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป ติดตามกันนะอยากรู้เหมือนกันเพราะฐานเมื่อกี้เบามากเลยสบายๆแค่ฝึกประสาทสัมผัส coordination ครับ ไม่เหมือน อันแรกๆ โคตรเหนื่อยเลย ไปลุยต่อ หอมมาก น่ากินเลย ไก่ย่าง มีปลาดุก นี่มันอุปสรรคการวิ่งชัดๆเฮ้ย ยังไม่กินเอาให้จบอีกนิดนึงไป ถึงแล้วเจ็ตเดอะพาร์ค station สุดท้ายเหลืออีก2ฐานนะครับ เดี๋ยวรอสมาชิกก่อนเข้าไปพร้อมกันตอนนี้ก็ 9.46 กิโลเมตรนะครับใช้เวลาเกือบ2 ชั่วโมง ยังไหวอยู่ไหมฮะ ยังไหวอยู่นะครับ ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่สู้
ไหวไหมครับได้อยู่ครับ
สู้ครับมา
อีกสองฐานครับเป็นไงครับ
เป็นเหมือนเมื่อกี้เนี่ย
กิจกรรมเป็นไงบ้างครับ
สนุกดีค่ะชอบมากเลย
อ๋อไม่ได้ใช้แรงเยอะ
ตื่นเต้นดี
ฐานนี้นู่นจ็อก เอาขา in ขาเอาเดี๋ยวงงอ่ะเดี๋ยวมึนเหมือนกันเดี๋ยว อ๋อต้องกระโดดกระโดดเอาขา in ขาเอาไปลองดูเลยแล้วกันนะอีก2ฐานสุดท้ายไป สัมภาษณ์หน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
ร้าวราน
ร้าวรานโอ้โห บอกแล้วว่าสนุกแน่นอนนะครับ
ดีนะมี6ฐาน
ถ้ามากกว่านี้เป็นไงฮะ
โอ้ตายครับ
ตายแน่นอน มาไม่ถึงโอเคเดี๋ยวพักก่อนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปประกาศรางวัลกัน ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับสำหรับงาน KTC Run and Train นะครับสนุกสนานกันมากเลยวันนี้เรานอกจากจะได้ City Run แล้ว ยังได้ออกกำลังกายท่าต่างๆด้วยนะครับฝึกกล้ามเนื้อพวก upper body แล้วก็ lower body ด้วยนะครับรวมถึงยังมี challenge สนุกๆที่ทาง KTC เขาจัดให้อีกด้วยนะสำหรับใครที่สนใจกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับที่ Facebook Group KTC Sport ตัวจริงเรื่องกีฬาครับที่นั่นจะมีกิจกรรมสนุกๆให้กับทุกๆคนที่เป็นสมาชิกบัตรเครดิต KTC ได้ร่วมสนุกกันนะฮะวันนี้ผมปอลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย